มาแล้วครับ มาดูมะยงชิดของเราปีนี้ดูสิ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มเก็บแล้วนะครับอันนี้ ความใหญ่ดูความใหญ่เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาดูขนาดหนึ่ง หนึ่งกำมือ แต่ยังไม่เก็บยังไม่เก็บมั้งอันนี้ยังไม่สุกมาก อ่าเชิญชมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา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  อันนี้ก็ยังเก็บไม่ได้อันนี้ก็ยังเก็บไม่ได้อันนี้เก็บได้ยังอ่ะ เรื่องของเรื่องก็คือถ้าเก็บช้าก็จะไม่ทันกระรอก เอาเก็บลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้เก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย มีเขียวนิดๆเขียวนิดๆแต่ก็เอาละ เพราะว่า
อันอันอืมอืม
ดูจะไม่ทัน ไหนของมัน
อืม
อ้าว
โชว์โชว์
โชว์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 
ใหญ่มาก
ลูกนี้ปีที่แล้วก็ไอ้ต้นนี้ปีที่แล้วไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ปีนี้
ใหญ่มาก ไม่ได้แล้วมั้งอืม
ได้แล้วอันนี้ก็น่าได้แล้วไหมเอาเลย เอาเลยใจเด็ด
เดี๋ยวรอนะ
เดี๋ยวเราจะไปทันกันแล้ว นี่คือปีที่สามแล้วนะครับต้นนี้ ของ Na long dow ปีที่แล้วไม่ดกแต่ปีนี้ใช้ได้ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอินทรีย์พันเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเราใส่แต่ปุ๋ยคอกและก็น้ำหมักเท่านั้นโอ้ยแมมโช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 
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ประมาณเก้าขีดอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ฝากไปก่อนนะครับฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน อ้าว เดี๋ยวกันแล้วมันจะยาวไม่ได้